สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับวิชาวิทยาการคำนวณม.4 ของเรานะครับ กับมาสเตอร์ไอซ์ธวัชชัยเขินแก้วคนเดิมนะครับสำหรับหัวข้อที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการพัฒนาโปรแกรมเพื่อใช้ในสิ่งที่กำหนดนะครับ พร้อมแล้วไปดูกันเลยนะครับ จาก EP ก่อนๆที่เราได้ศึกษามานะครับ เริ่มจาก EP 1 เนาะที่เป็นพื้นฐานการออกแบบหน้าตาของโปรแกรม และ EP 2 ที่เป็นพื้นฐานในการเขียนโค้ดเบื้องต้นนะครับสำหรับ EP นี้นะครับ เราก็จะมาเรียนกันในเรื่องของการลงลึกในส่วนของการเขียนโค้ดต่อนะครับ โดยเราจะทำการเขียนโค้ดจากโจทย์ที่กำหนดให้นะครับ และสำหรับโจทย์ที่กำหนดให้ในวันนี้นะครับ คือให้นักเรียนออกแบบโปรแกรมเพื่อทำการแปลงค่าเงินจากเงินดอลลาร์ให้กลายเป็นเงินบาท โดยกำหนดให้เงิน 1 ดอลลาร์มีค่าเท่ากับ 30 บาทนะครับสำหรับโจทย์ในวันนี้นะครับ เมื่อนักเรียนได้รับโจทย์แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ต้องมาทำการวิเคราะห์โจทย์ก่อนนะครับ ว่าโจทย์ต้องการให้เราหาอะไรนะครับ โจทย์นะครับต้องการให้เราหาค่าเงินบาทที่ได้จากการแปลงเงินดอลลาร์ที่ผู้ใช้กรอกเข้ามาใช่ไหมครับ ดังนั้นเราสามารถออกแบบโปรแกรมได้ง่าย ๆ ด้วยโปรแกรมที่มีหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ คือมีช่องให้ผู้ใช้กรอกค่าเงินดอลลาร์ลงไป อย่าลืมนะครับ เราต้องการผลลัพธ์เป็นค่าเงินบาท เพราะเราจะทำการเขียนโปรแกรมที่แปลงค่าเงินจากเงินดอลลาร์ให้กลายเป็นเงินบาทเนาะ เพราะฉะนั้นผู้ใช้มีหน้าที่ที่จะต้องกรอกค่าเงินดอลลาร์ลงไปในโปรแกรมของเรานะครับ จากนั้นเราก็ทำการสร้างปุ่มโอเคเอาไว้เพื่อใช้มันในการคำนวณเงินนะครับ จากเงินดอลลาร์ให้กลายเป็นเงินบาทนั่นเองนะครับ แล้วก็มีปุ่ม exit เอาไว้ให้ผู้ใช้กดออกนะครับ อย่าลืมตั้งชื่อโปรแกรมและ พิมพ์ label ลงไปด้วยนะครับ ว่าเราต้องการให้ผู้ใช้เขาทำอะไรสำหรับโปรแกรมของเรานะครับ สำหรับใครที่ลืมขั้นตอนการออกแบบโปรแกรมนะครับ สามารถกดย้อนไปดูใน EP 1 ได้นะครับ จะสอนหลักการออกแบบโปรแกรมเบื้องต้นไว้นะครับ เมื่อเราทำการออกแบบโปรแกรมเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำการกำหนดโค้ดของเราเนาะว่าในโปรแกรมนี้จะมีโค้ดอะไรอยู่บ้างนะครับ เริ่มจากคำสั่งเดิมของเราก่อนเลย ก็คือคำสั่งที่ใช้ในการกำหนดค่าคงที่และตัวแปรนั่นเองนะครับ สำหรับโปรแกรมของเรานี้นะครับ จะมีค่าคงที่อยู่ 1 ตัวนะครับ ค่าคงที่ 1 ตัวก็จากโจทย์ที่เขากำหนดให้นั่นเอง ก็คือค่าคงที่ของเราคือเงินดอลลาร์ที่ 1 ดอลลาร์มีค่าเท่ากับ 30 บาทใช่ไหมครับ ดังนั้นทำให้โปรแกรมของเรามีค่าคงที่อยู่ 1 ตัวนะครับ ในส่วนของตัวแปรนะครับ ตัวแปรในโปรแกรมนี้นะครับ จะมีอยู่ด้วยกัน 2 ตัวนะครับ ตัวแปรตัวที่1นะครับ ก็คือ ค่าเงินดอลลาร์ที่ผู้ใช้จะกรอกมาในช่อง text box ของเราเนี่ยนะครับ เพราะเราไม่สามารถกำหนดได้ว่าผู้ใช้เขาจะกรอกเลขอะไรเข้ามานะครับ มันจึงกลายเป็นตัวแปรตัวที่1นะครับ สำหรับตัวแปรตัวที่2นะครับ ก็คือผลลัพธ์ที่ได้จากการคำนวณ หรือคำตอบหลังจากที่เรากดโอเคแล้วนะใช่ไหมครับ จะมีคำตอบออกมาว่าค่าเงินดอลลาร์ที่เขากรอกมาคือกี่บาท ตรงนี้ก็คือตัวแปรตัวที่ 2 นั่นเองนะครับ หลังจากที่นักเรียนสามารถกำหนดค่าคงที่และตัวแปรได้แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำการเขียนโค้ดกันแล้วเนาะสำหรับโปรแกรมของเรานะครับ นักเรียนควรเริ่มด้วยการเขียนคำสั่งประกาศค่าคงที่ก่อน เพราะคำสั่งประกาศค่าคงที่มันเป็นโค้ดที่ต้องอยู่ด้านบนสุดของโปรแกรมของเราเนาะ ดังนั้นให้นักเรียนเริ่มต้นนะครับ ด้วยการดับเบิลคลิกที่วัตถุไหนก็ได้นะครับดับเบิลคลิก เพื่อเปิดหน้าต่าง Code Editor นี้ขึ้นมานะครับ จากนั้นให้นักเรียนลบโค้ดเก่าทิ้งไปก่อนนะครับ ให้มันกลายเป็นหน้าเปล่าๆอย่างเงี้ยนะครับ จากนั้นเราก็สามารถทำการพิมพ์คำสั่งประกาศค่าคงที่ลงไปได้เลย ก็คือคำสั่ง option explicit นะครับ ตามด้วยคำสั่ง con นะครับ con ตามด้วยชื่อของค่าคงที่ที่เราต้องตั้งให้กับมันนะครับ ตรงนี้นักเรียนสามารถตั้งชื่อตามใจชอบได้เลยนะครับ แต่ขอแนะนำว่าชื่อที่ตั้งลงไปควรเป็นภาษาอังกฤษ และเป็นชื่อที่เข้าใจได้ง่าย ๆนะครับ เพื่อที่เราจะได้มาดูทีหลังแล้วจำได้เลยว่าชื่อนี้คืออะไร ชื่อนี้คืออะไรแบบนี้นะครับ เช่นมาสเตอร์ต้องการตั้งชื่อว่าดอลลาร์นะครับ เนื่องจากมันเป็นค่าเงินดอลลาร์เนาะ as ประเภทของค่าคงที่ค่าเงินดอลลาร์ที่ผู้ใช้จะกรอกเข้ามาเป็นข้อมูลประเภทตัวเลขเนาะ ดังนั้นมันจึงต้องเป็น double นะครับ เท่ากับโจทย์กำหนดให้ค่าเงินดอลลาร์เท่ากับเท่าไหร่ 30 นั่นเองนะครับ โค้ดของเราก็จะกลายเป็น option explicit con ตามด้วยชื่อที่นักเรียนตั้งเนาะ as double double นี่ต้องใช้เหมือนกันนะครับ ห้ามเปลี่ยน เพราะเป็นข้อมูลประเภทตัวเลขเหมือนกันนะครับ เท่ากับ 30 30 นี้ก็ห้ามเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าเป็นตัวเลขที่โจทย์กำหนดมาให้นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ หลังจากที่เราทำการสร้างคำสั่งค่าคงที่ได้แล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะมาดูที่คำสั่งตัวแปรนะครับคำสั่งตัวแปรเราจะใส่มันไว้ในปุ่มที่ใช้ในการคำนวณก็คือปุ่มโอเคนะครับ ให้นักเรียนดับเบิลคลิกที่ปุ่มโอเค เพื่อเปิดเมนู Command 1 คลิกขึ้นมานะครับคำสั่งนี้หมายความว่าเมื่อผู้ใช้ทำการคลิกที่วัตถุ Command 1 แล้วจะเกิดอะไรขึ้นนั่นเองนะครับ เมื่อผู้ใช้คลิกที่นี่นะครับ เราต้องทำการกำหนดตัวแปรไว้ในนี้ก่อนเนาะคำสั่งที่ใช้ในการสร้างตัวแปรก็คือคำสั่ง dim นะครับ dim ตามด้วยชื่อของตัวแปร เช่น ค่าเงินที่ผู้ใช้จะกรอกเข้ามาตรงนี้ เป็นค่าเงินดอลลาร์ใช่ไหมครับมาสเตอร์ก็จะตั้งชื่อว่า US นะครับ dim US as ค่าเงินดอลลาร์ที่ผู้ใช้กรอกเข้ามาเป็นข้อมูลประเภทตัวเลขนะครับ เพราะฉะนั้นจึงกลายเป็น double นะครับ จากนั้นต้องทำการสร้างตัวแปรตัวที่ 2 เลย ตัวแปรตัวที่ 2 นะครับ ก็คือผลลัพธ์ที่ได้จากการคำนวณแล้วว่ามันคือกี่บาทกี่บาทเนาะ เราอาจจะตั้งชื่อมันว่าบาทหรือ answer ก็ได้นะครับ answer ก็เป็นข้อมูลประเภทตัวเลขเหมือนกัน เพราะเป็นผลลัพธ์นะครับ เมื่อเราทำการกำหนดตัวแปรได้ทั้ง 2 ตัวแล้วนะครับ ต่อไปเราต้องทำการกำหนดค่าของตัวแปรขึ้นมาด้วยนะครับ จากนั้นนะครับ ต่อไปเราจะทำการกำหนดค่าของตัวแปรทั้ง 2 ตัวเนาะ เริ่มจากตัวแปรตัวแรกก่อน ตัวแปรตัวแรกก็คือ US นะครับ US ก็คือ ค่าเงินนะครับ ค่าเงินที่ผู้ใช้จะกรอกเข้ามาในช่อง text box ของเรานะครับ สำหรับช่อง text box ของเรา ถ้านักเรียนไม่ได้ไปเปลี่ยนชื่อมัน ชื่อของวัตถุ จะอยู่ ในช่อง property ทางขวามือเนี่ยเนาะ ชื่อของ text box ของเรานะครับ ปกติแล้วมันจะมีชื่อว่า text 1 หรือ text 1 นะครับ ดังนั้นตัวแปรตัวที่ 1 นะครับ US จะมีค่าเท่ากับ text 1 หรือ text 1 นั่นเองนะครับ ต่อไปตัวแปรตัวที่ 2 นะครับ ตัวแปรตัวที่ 2 ก็คือ answer นะครับ answer จะมีค่าเท่ากับ answer จะเท่ากับเท่าไหร่ครับนักเรียน นักเรียนจำได้ไหมว่า answer คืออะไร แล้ว us คืออะไร us คือค่าเงินที่ผู้ใช้กรอกเข้ามาในช่องนี้เนาะที่เป็นเงินดอลลาร์ใช่ไหมครับ ในขณะที่ answer เนี่ยคือผลลัพธ์ที่ได้จากการคำนวณแล้ว นั่นหมายความว่าเป็นผลลัพธ์ที่ได้จากการที่เราเอาค่าเงินดอลลาร์ที่ผู้ใช้กรอกเข้ามา ไปคูณกับค่าเงินปัจจุบันคือ 30 นั่นเองนะครับ เนี่ยนะครับ ดังนั้น answer จึงเท่ากับดอลลาร์ คูณกับ US ประมาณนี้ครับ นักเรียนงงไหม ดอลลาร์นะครับ ดอลลาร์คือค่าเงินบาทณปัจจุบันนะครับ ที่ 30 บาทเท่ากับ 1 ดอลลาร์เนาะ ในขณะที่ US เท่ากับค่าเงินที่ผู้ใช้เขาจะกรอกเข้ามาในช่องนี้นะครับ ดังนั้น answer จึงมีค่าเท่ากับ ค่าเงินปัจจุบันคูณกับตัวเลขค่าเงินที่ผู้ใช้กรอกเข้ามานั่นเองนะครับ หรือจะอธิบายให้นักเรียนเข้าใจได้ง่าย ๆ ก็คือ answer นะครับจะเท่ากับ 30 เพราะดอลลาร์ของเราตอนนี้มีค่าเท่ากับ 30 เนาะ30 คูณกับตัวเลขที่ผู้ใช้จะกรอกเข้ามาในช่องนี้นั่นเอง จึงกลาย เป็น ค่าของ answer นะครับ แล้วทีนี้นักเรียนอาจจะสงสัยว่าอ๋อลืมบอกเครื่องหมายคูณตรงนี้ใช้เครื่องหมายดอกจันนะครับ ใช้เครื่องหมายดอกจันเนาะ แล้วต่อไปนะครับ นักเรียนอาจจะสงสัยว่าทำไมเราไม่พิมพ์คำว่า 30 ลงไปเลย แบบนี้จะ ก็จะเข้าใจได้เหมือนกันเนาะ สาเหตุที่เราไม่พิมพ์คำว่า 30 ลงไป เพราะว่าตอนนี้ เราทำการกำหนดค่าคงที่ไว้แล้วว่าค่าคงที่ของเรา มีค่าเท่ากับคำว่าดอลลาร์ เราจึงใช้คำว่าดอลลาร์นะครับ มันจะมีประโยชน์ในกรณีที่ค่าคงที่มีการเปลี่ยนแปลงครับนักเรียน เช่นในวันพรุ่งนี้ค่าเงินของเราเพิ่มขึ้นจาก 30 บาท กลายเป็น 35 บาท แบบนี้เป็นต้น ผลลัพธ์ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนตามค่าของค่าคงที่ที่มันเปลี่ยนไปเนาะเราจึงไม่ต้องมานั่งไล่เปลี่ยนตรงนี้นะครับ เราเปลี่ยนแค่ตรงนี้ที่เดียวจบเลยนะครับ ว่าเราต้องการให้ค่าเงินดอลลาร์หรือค่าคงที่ของเราเนี่ยมันมีค่าเท่าไหร่เนาะ หลังจากที่เรากำหนดค่าคงที่และกำหนดตัวแปรได้แล้วนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายของโปรแกรมก็คือการสร้าง MSG box นะครับ เพื่อทำการแจ้งผู้ใช้ว่าผลลัพธ์ที่ได้จากการคำนวณของโปรแกรมของเราเนี่ยมันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เนาะ นักเรียนก็ใส่คำสั่ง MSG box ลงไปเลยนะครับ MSG box ตามด้วย prompt เนาะ เช่นค่าเงินของคุณเท่ากับ ต่อด้วย button นะครับ button นักเรียนจะใช้อะไรก็ได้นะ ไม่ต้องใช้เหมือนของมาสเตอร์ก็ได้นะครับ แต่ในการสร้าง MSG box ทุกครั้งนะครับ นักเรียนควรใส่ไอคอนลงไปด้วยนะครับ จะเป็นไอคอนอะไรก็ได้เนาะ เพื่อเพิ่มความสวยงามและเพิ่มความน่าสนใจให้กับ MSG box ของเรานะครับ แบบนี้เป็นต้นนะครับ เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วก็ลองกด run ดู สังเกตดูนะครับ เมื่อนักเรียนทำการกรอกค่าเงินลงไป แล้วก็กดปุ่มโอเค เห็นไหมครับ มันก็จะมี MSG box ขึ้นมาแล้ว แต่นักเรียนจะเห็นเลยว่า MSG box ที่โผล่ขึ้นมา มันไม่มีค่าเงินอยู่ภายในใช่ไหมครับ มันจะมีแต่ข้อความที่เราพิมพ์ลงไปเมื่อกี้เท่านั้นนะครับ ก็คือค่าเงินของคุณเท่ากับแค่นั้นจบนะครับ สาเหตุนะครับ สาเหตุเป็นเพราะว่า เรายังไม่ได้ทำการเขียนโค้ดนะครับ เพื่อให้มันแสดงผลลัพธ์ที่ได้ลงไปด้วยนะครับ เราต้องเพิ่มโค้ดเข้าไปนิดนึงนะครับ หลังประโยคของเรานะครับ หลัง prompt ของเรานะครับ ให้นักเรียนพิมพ์เครื่องหมาย and ลงไป เครื่องหมาย and นะครับ อยู่บนคีย์บอร์ดตรงเลข 7 นะครับ เครื่องหมาย and ตามด้วย ชื่อของข้อมูลที่เราต้องการแสดง เราต้องการแสดงอะไรครับตอนนี้ ต้องการแสดง US หรือ answer เราต้องการแสดง answer นะครับ เพราะฉะนั้นก็พิมพ์คำว่า answer ลงไป สังเกตดูนะครับ ระหว่างเครื่องหมาย and กับชื่อของตัวแปรต้องเว้นวรรคด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ ต้องเว้นวรรคเนาะ1ช่องนะครับ เสร็จแล้วลองกด run ใหม่ กรอกค่าเงิน และกดโอเค เห็นไหมครับ โปรแกรมก็จะทำการแสดงผลลัพธ์แล้วก็คือค่าเงินของคุณเท่ากับ 300 นะครับ ทีนี้นะครับ นักเรียนบางคนอาจจะยังรู้สึกไม่ค่อยพอใจ เพราะว่ารูปแบบประโยคมันยังดูไม่สมบูรณ์นักนะครับ เช่น ค่าเงินของคุณเท่ากับ 300 แล้วมัน 300 อะไรล่ะ 300 กลีบ 300 จาร์ดหรือเปล่า อะไรแบบนี้นะครับ เราสามารถทำการ ขยายโค้ดเพิ่มหรือพิมพ์โค้ดเพิ่มลงไปนะครับ เพื่อให้ประโยคของเราดูสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะครับ ให้นักเรียนกลับไปที่หน้าพิมพ์โค้ดเนาะ ข้อควรจำบางครั้งนักเรียนจะมาพิมพ์โค้ดอาจจะพิมพ์ไม่ได้ อาจจะพิมพ์ไม่ได้นะครับ ค้างเลยกดยังไงก็ไม่ขึ้น มันเป็นเพราะว่านักเรียนลืมกดหยุดครับ นักเรียนลืมกดหยุดเนาะ ในการที่เรากดรันโปรแกรมทุกครั้ง หลังจากรันเสร็จแล้วตรวจสอบเสร็จแล้วนะครับ อย่าลืมกดหยุดทุกครั้ง เพื่อที่เราจะมาแก้ไขโปรแกรมของเราต่อนะครับ กดหยุดไป จากนั้นกลับมาพิมพ์ต่อนะครับ เราต้องการให้มีประโยคต่อท้ายว่าค่าเงินของคุณเท่ากับจุดๆบาทนะครับ เราก็พิมพ์เครื่องหมาย and เหมือนเดิม ตามด้วยข้อความที่เราต้องการให้มันขึ้นต่อท้ายนะครับ เช่นคำว่าบาทเป็นต้นนะครับ สังเกตดูนะครับ ก่อนเครื่องหมาย and มีเว้นวรรคเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ก่อนและหลังเครื่องหมาย and นะครับ อย่าลืมเว้นวรรคเสมอนะครับ ลองรันใหม่ ใส่ตัวเลขลงไป กดโอเค เห็นไหมครับ ค่าเงินของคุณเท่ากับ 300 บาทแล้วนะครับ ประโยคของเราดูสมบูรณ์มากขึ้นแล้วนะครับ ทีนี้บางคนยังรู้สึกขัดใจอยู่ เอ๊ะ แล้วทำไมตัวหนังสือมันติดกันอย่างนั้นล่ะ เท่ากับ 300 กับบาทเนี่ยจะเว้นวรรคได้ไหม คำตอบคือเราสามารถเว้นวรรคได้ครับ การเว้นวรรคทำได้ง่าย ๆนะครับ อย่าลืมกดหยุดก่อน เราต้องการเว้นวรรคตรงไหน เราต้องการเว้นวรรคระหว่างค่าเงินกับข้อความของเราใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราจะเว้นหลังคำว่ากับ เห็นไหมครับ แล้วก็ก่อนคำว่าบาท เห็นไหมครับ แต่มันต้องอยู่ในฟันหนูเนาะ สังเกตดูดีๆนะครับ ลองกดรันใหม่ กรอกค่าเงินลงไป และกดโอเค เห็นไหมครับ ค่าเงินของคุณเท่ากับ 300 บาท มีการเว้นวรรคอย่างสวยงามแล้วนะครับ เพียงเท่านี้กล่องข้อความหรือ Message Box ของนักเรียนก็จะดูสมบูรณ์ยิ่งขึ้นแล้วนะครับ ทีนี้นะครับ โปรแกรมของนักเรียนเสร็จหรือยังคำตอบคือยังไม่เสร็จนะครับ เหลือจุดที่ยังไม่ได้ทำอีกจุดหนึ่งนั่นคือปุ่ม exit นั่นเอง ปุ่ม exit เอาไว้ใช้ออกใช่ไหมครับ เอาไว้ใช้ออก เพราะฉะนั้นให้นักเรียนดับเบิลคลิกที่ปุ่ม exit ขึ้นมา เมนูของมันจะต้องเป็น private sub command 2 คลิกนะครับ หมายความว่าเมื่อคลิกที่ปุ่ม command 2 แล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เมื่อคลิกที่ปุ่ม command 2 เราต้องการให้โปรแกรมของเราจบการทำงาน เพราะฉะนั้นก็ใส่โค้ดลงไปเลยว่า e n d หรือ end นะครับ จบนะครับ ลองทดสอบรันดู เมื่อกดรันขึ้นมานะครับ แล้วกดปุ่ม exit โปรแกรมก็จะหายไป เพียงเท่านี้โปรแกรมของนักเรียนก็จะสมบูรณ์แล้วนะครับ ท้ายนี้นะครับก็ขอฝากให้นักเรียนทบทวนเรื่องการเขียนโปรแกรมนี้นะครับ ก็คือการใช้คำสั่ง dim นะครับคำสั่ง dim คำสั่ง con นะครับ แล้วก็คำสั่ง msg box นะครับสำหรับคนที่มีปัญหาติดขัดตรงไหนนะครับ เดี๋ยวเอาไว้เรามาพบกันอีกทีนึงในคาบที่เราจะเจอกันในวันอังคารต่อไปนะครับสำหรับในวันนี้นะครับ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ